ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วมา
ร้านนวยบาเบอร์ ร้านนวยบาเบอร์
จอมรู้บ้านอยู่ที่
ข่าวดี ข่าวดี รับสมัครช่างตัดผมชาย
ทำยังไง
รายได้ดี มีที่พักพร้อม
บ่าวตัวดำละโอแม่
ช่างตัดผมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่
บอกชอบ
โทร โทร โทร
ไม่สนใน
080 805 7543 080 805 7543 ที่พี่ปันหาดใหญ่ ร้านนวยบาเบอร์ ตั้งอยู่ที่
พี่ไม่
ใกล้ธนาคารออมสินหาดใหญ่ใน
โอ้บ่ไม่โอรอ
ตัดผมครั้งใด อย่าลืม อย่าลืม ร้านนวยบาเบอร์
ไม่ดีพี่ไม่บ้ายอ รักจริงให้แม่ไปขอพ่อตอกเท่าไร ชอบไหมกับบ่าวคนนี้